สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เป็กกี้ ศรีธัญญาอัปเดตบ้านหลังใหม่ เผยที่อยู่ในสระไม่ใช่น้ำ แต่เป็นหยาดเหงื่อของเธอ เรียกได้ว่าอัปเดตความคืบหน้าของบ้านหลังใหม่ให้ดูเรื่อยๆ สำหรับดาราสาวสายฮา เป็กกี้ ศรีธัญญา ที่บอกได้เลยว่าเจ้าตัวนั้นสร้างจากน้ำพักน้ำแรง และทุ่มเทอย่างมาก มีมุมเป็นสกายวอล์กที่ยื่นออกมาไว้เป็นที่นอนดูดาวของบ้านที่สวยมากเลยทีเดียว ล่าสุดเป็กกี้ ศรีธัญญาก็ไม่รอช้าออกมาอัปเดตความคืบหน้าของบ้านหลังใหม่ให้เห็นอีกครั้ง เป็นมุมสระว่ายน้ำใต้กระจกสกายวอล์ก โดยเธอได้ระบุว่ายังไม่เสร็จยังสวยขนาดนี้ แฮชแท็กชื่นใจนะคะ ที่อยู่ในสระไม่ใช่น้ำนะคะ หยาดเหงื่อของเรา เจ้าตัวยังได้ test ระบบสระว่ายน้ำไปแล้วก่อนหน้านี้ โดยเป็กกี้ ศรีธัญญาเลือกใช้ระบบน้ำแร่ สีน้ำสวยถูกใจที่สุดเลย เพราะเป็นสีทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ